สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันเนาะของเมื่อวานนะคะของวันที่หนึ่ง ซึ่งแอดให้เด่นวิ่งรูดไปที่ เก้า ศูนย์ แปด เน้นไปที่ เก้า นะคะ ในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจออก สาม เก้า สี่ นะคะ ล่าง เจ็ด สี่ ดู สาม เก้า ไปอยู่ข้างหน้าพี่น้องจ๋าแต่ว่ามาแค่อ่าวิ่งรูดเนาะ ในรอบพิเศษนะคะ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ล่าง ศูนย์ สอง อ่ะเดวิ่งรูดที่สองมา ศูนย์ สอง ตรงๆ ไปเน้น ศูนย์ ห้า มา ศูนย์ สอง นะคะสำหรับในรอบพิเศษล่าง ในรอบปกตินะคะ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ล่าง หก หก เอ๊ะ เดี๋ยวเอ๊ะในรอบพิเศษ เอสเขียนผิด ในรอบปกติเป็น ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะ แอดก็เนาะอืมอันนี้ ศูนย์ เจ็ด เก้า เด้อพี่น้องจ๋า อ่ะวิ่งรูดที่เก้าเราก็มานะคะ วิ่งรูดที่เก้าเราก็มา สำหรับในรอบ วี ไอ พี สามศูนย์หนึ่งล่างหนึ่งแปดนะคะศูนย์มาแปดมาสายวิ่งสายรูดมาหมดเลยเนาะตัวที่อาจับคู่ก็มาแค่น้อยเดียวนะคะต้องกราบขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี ด้วยนะคะ อ่ะมาคู่เดียวก็ยังโอเคดีกว่าหลุดไปเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่สองนะพี่ๆจ๋า อ่าช่วงนี้แอดจะกลับต่างจังหวัดถ้าหาแอดไม่เจอนะคะหาแอดไม่เจอตามได้ในกลุ่มช่องใหญ่เลยนะคะสามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนนะคะส่งสติกเกอร์มาเดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มนะคะพี่ๆจ๋าแต่ว่าแอดไม่ได้ให้แนวทางทีละคนนะ อ่าลงกลุ่มทีเดียวนะคะแต่อาจจะไม่ใช่ใบเขียวนี้นะคะอาจจะเป็นอีกสูตรหนึ่งในกลุ่มนะคะ อ่าเพราะว่ากลับไปธุระอาจจะไม่มีเวลาลงแนวทางให้เนาะตามได้ในกลุ่มเลยนะคะ อ่ะมาตามต่อกันของวันที่สองนะคะตามต่อกันของวันที่สอง วันที่สองนะคะมาดูกันเด่นวิ่งรูด อ่าเด่นนะคะแอดให้เด่นไปที่สอง หก สี่นะคะ อ่าหรือว่าจะจับชุดวินในนี้เนาะแต่ว่าแอดเน้นไปที่สองนะคะพี่พี่จ๋าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันนะคะว่า อ่าเด่นแต่ละตัวอ่าแอดจะจับคู่ไปในตัวไหนเนาะเด่นที่สองนะคะแอดให้ไปที่สองสี่ สองเจ็ด หกสอง หกเก้านะคะ สี่เจ็ด สี่แปดนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกัน เด่นที่สองนะคะตัวที่แอดเน้นแอดเน้นไปที่สองสี่ นะคะหกสองหรือเก้าสอง ใครไม่ชอบค่อยกลับหัวนะ สี่แปดนะคะตัวเด่นที่แอดให้ไปอย่าลืมเบิ้ลนะโดยเฉพาะสองสองนะคะวันนี้ อ่าระวังเบิ้ลไปที่สองสอง อ่า มามาดูกันว่า มีตัวไหนกันบ้างจะได้จับจดไว้แคปไว้อ่าดูกันชัดๆนะคะแอดก็ขอขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ